ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านน้อยหรือบ้านไหนคอนโดเล็กคอนโดใหญ่คอนโดน้อยหรือคอนโดไหนเราช่วยหาผู้ซื้อขายได้ในราคาที่พอใจให้ทุกการตัดสินใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอเทวาสังหาที่ปรึกษาที่เชื่อถือได้บริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียดเราคือสื่อกลางที่ทำให้เธอมั่นใจ
มาแล้ว
สร้างสัมพันธ์ให้ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลง ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านใหญ่บ้านน้อยหรือบ้านไหนคอนโดเล็กคอนโดใหญ่คอนโดน้อยหรือคอนโดไหน
ตอนนี้มาติดป้ายที่ลาดกระบังนะก็คือเข้ามาในซอย Happy Place ตรงนี้ก็จะเป็นที่จัดสรรอันนี้ก็คือเป็นที่ดินขนาด 120 ตารางวานะครับ2แปลงแปลงละ 60 ตารางวา ที่ดินตรงนี้นะครับผมหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับผมถ้าเกิดว่าสนใจที่จะปลูกบ้านและหันหน้าไปทางทิศตะวันตก แล้วก็ อยู่ในถนนที่เทปูนนะครับผมก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ หรือติดต่อมาได้นะครับที่ช่องทางที่ขึ้นข้างล่างนี้ครับขอบคุณครับ
ใจ ให้เทวาเป็นที่ปรึกษาดูแลฝันวันใหม่สดใสทุกการซื้อขายอสังหา คิดถึงอสังหาคิดถึงเทวา มันลูกขอตก มันลูกขอตกหล่น